Yo what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CB 150R ปี 2020 นะครับ ลูกค้าคันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะ สวยๆ เท่ๆ เลยนะครับผมนะ ชุดสีเดิมนะครับจากโรงงานนะ คันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะครับ เครื่องเดิมนะครับ 150 cc ขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะ เครื่องแห้งๆ ไม่เคยแกะเลยนะครับ คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะ มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้นะครับ ไฟหน้า LED นะครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะขับขี่คล่องตัวสุดๆเลยมีที่จับโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับผมรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างเท่านั้นเองนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับโซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลยนะระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่กัน คันนี้ได้กุญแจมาถึง 2 ดอกเลยนะฮะ เลขไมล์คันนี้นะอยู่ที่ 28,000 โลครับผม มาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ ชึ่งเดียวติดเลยนะเจ้าคันนี้ โอ้โห เครื่องแน่นๆนะฮะ บิดติดมือสุดๆไปเลย ใครที่กำลังหารถสไตล์นี้ขับขี่อยู่นะฮะ อย่าให้พลาดเลยนะกับเจ้าคันนี้นะ เจ้าคันนี้นะครับผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะ ขายอยู่ที่ 46,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย